เมื่อสักครู่นี้นะครับ นะ สมมุติว่าวัตถุ นะมีการย้ายตำแหน่งตามแนวเส้นสีเขียวก็แล้วกันนะฮะสมมุตินะครับ เสร็จแล้ว ที่เวลา t วัตถุอยู่ตรงนี้ ที่เวลา t prime วัตถุอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้เราทำการ differentiate position vector เทียบกับเวลาถูกไหม ตรงนี้ก็จะได้อะไรครับ ความเร็วที่เวลา t ใดๆถูกไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแทน t ด้วย t ก็จะได้ความเร็ว vt แทน t ด้วย t prime ก็ได้ความเร็ว vt prime ตรงนี้ สิ่งที่ อยากให้เราสังเกตเมื่อกี้เราได้สมการของเวกเตอร์ vt กับเวกเตอร์ vt prime v 1 v 2 v 3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปแล้วเนี่ย สิ่งที่อยากให้เห็นภาพมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่า ไอ้เจ้าความเร็วที่เวลา t ใดๆเนี่ย มันจะมีความเชื่อมโยงกับเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ นะนี่คือสิ่งอยากให้นักศึกษาเห็นนะครับ ที่ จากในภาพเนี่ยนะฮะถ้าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะ position vector คือ r ทำการ differentiate นักศึกษาจะได้เวกเตอร์ vt ตรงนี้ เวกเตอร์ vt จะ อยู่ในแนวสัมผัสเส้นทางที่วัตถุ เคลื่อนที่ณตำแหน่งนั้นสารโน้ตได้ไหม เส้น เวกเตอร์สีเหลืองเนี่ยมันจะขนานกับ เส้นสีเขียวณตำแหน่งนั้นณตำแหน่งที่ เรากำลังพิจารณา นะฮะ มันสัมผัสมันขนานกับ เส้นทางการเคลื่อนที่ นะ v อยู่ในทิศไหนสมมุติถ้าเราต้องการได้ภาพที่ออกมาเป็นภาพที่เรา มโนภาพที่เราสามารถมองเป็นรูปภาพได้นะก็คืออย่างเงี้ย โอเคไหมครับ นะ ทีนี้ ในทางฟิสิกส์ นะเราก็จะมีปริมาณหนึ่ง นะที่เชื่อมโยงกับความเร็วเพราะว่า จะเห็นว่าวัตถุย้ายจากตำแหน่งที่เวลา t ไปยังตำแหน่งที่เวลา t prime ความเร็วเปลี่ยนด้วยถูกไหม ความเร็วก็ไม่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสื่อความหมายถึงการเปลี่ยนความเร็ว นะในทางฟิสิกส์ก็มีปริมาณที่สื่อความหมายในการเปลี่ยนความเร็วก็คือ ความ เร่ง นะเราใช้คำว่าความเร่งในภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษก็คือ acceleration โอเคนะฮะ เฮ้ยความเร่งก็เช่นเดียวกับความเร็วก็คือมันจะมีความเร่งเฉลี่ยกับความเร่ง ขณะใดขณะหนึ่ง ถ้าเป็นความเร่งเฉลี่ย นะความเร่งเฉลี่ยหรือ average acceleration เราก็จะนิยาม จากตรงนี้ อันนี้ delta V นะไม่ใช่ delta R นะลูก delta V หารด้วย delta T คือการเปลี่ยน ความเร็ว ความเร่งจะบอกถึงอัตราการเปลี่ยนความเร็ว นะหมายก็คือเอาความเร็วที่เวลา t prime ลบด้วยความเร็วที่เวลา t แล้วหารด้วย delta t อันนี้จะได้ความเร่งเฉลี่ย ส่วน ความเร่งขณะใดๆนะหรือ ความเร่งเฉยๆแบบนี้ นะครับ ก็ได้จากทำการ differentiate ความเร็ว เทียบกับเวลา นะ differentiate ความเร็วเทียบกับเวลาคือ ทำการ ต้องมีความเร็วซึ่งเป็นฟังก์ชันกับเวลา ถ้าเรามีความเร็วที่เป็นฟังก์ชันกับเวลาเราก็จะหาเจ้า ความเร่ง ที่เวลาใดๆได้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นความเร่งก็เช่นเดียวกับความเร็วก็จะมีอยู่2ความเร่ง นะความเร่งเฉลี่ยกับความเร่งขณะใดๆนะครับ เก็ตไหมตรงนี้ เมื่อกี้นี้ยังจำ position vector เท่าไหร่นะ ไม่เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวนักศึกษาลอก 2t ลบ t บวก t กำลังสอง สมมุตินักศึกษามีข้อมูล position vector แบบนี้ นักศึกษาสามารถบอกค่าความเร็วของวัตถุนี้ได้ ใช่ไหมว่าวัตถุนี้มีความเร็วที่เวลา t ใดๆเป็น 2 ux ลบ uy บวก 2t uz โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติที่เวลา t 1 t 1 v 1เป็นเท่าไหร่ 2 ux ลบ uy บวก 2 uz ใช่ไหมครับนี่คือที่เวลา t เท่ากับ1เพราะฉะนั้นที่เวลา t เท่ากับอะไรเท่ากับ3ก็ได้v 3จะเป็นเท่าไหร่ครับ2 ux ลบ uy บวก6 uz จากตรงนี้นักศึกษาสามารถหาความเร่ง average จาก t 1ไปจนถึง t 3ได้นะความเร่ง average ก็เท่ากับอะไรครับ v 3ลบ v 1แล้วก็หารด้วย t 3ลบ t 1ถูกไหมนะนี่คือความเร่ง average จากครับจากสาบานได้ว่าจอจานสระอากอไก่นะฮะ
โอ้โห
จาก t 1ถึง t 3นะครับ
ผมมันมีความเร็วคิดมันเป็นยังไง หาอีก
ทีนี้เรามาดูต่อ ตรงนี้เราจะได้ความเร่ง average เท่ากับเท่าไหร่ครับ v 3ลบ v 1ได้เท่าไหร่ v 3ลบกับ v 1ได้ เท่าไหร่ครับ0 ux ถูกไหม บวก0 uy แล้วก็อะไรครับ บวก4 uz เพราะฉะนั้น ความเร่ง เฉลี่ย จาก t 1ถึง t 3เนี่ย มีขนาดเท่ากับ 4 อยู่ในแนวแกน z ไม่มีองค์ประกอบในแนวแกน x กับแกน y นะครับ โอเคไหมครับ
ถ้าตำแหน่งเปลี่ยนแค่แกนเดียว
นี่เป็นความเร่งเฉลี่ย
เพราะตำแหน่งก็เปลี่ยนแค่แกนเดียว
ครับ ลืมหารเวลาโทษที ขอบคุณครับ
ถ้าตำแหน่งก็เปลี่ยนแกนเดียวความเร่งก็เปลี่ยน
สงสัยจะรีบไปหารด้วยอะไร หารด้วย2โทษทีครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 uz นะในความเร่งเฉลี่ย นะแต่ถ้านักศึกษาต้องการหาความเร่ง ที่เวลา t ใดๆ นักศึกษาก็ทำการ differentiate ความเร็วเทียบกับเวลา นะก็คือทำการ differentiate อะไรครับ ความเร็ว ที่เป็นฟังก์ชันกับเวลาก็คือตัวนี้ ใช่ไหม diff 2ux ลบ uy บวก 2t uz
2 U
diff ออกมาแล้วได้อะไรครับ ได้ 0ux
ลบ
ลบหรือบวกก็ได้ 0uy แล้วก็บวก 2uz เพราะฉะนั้นความเร่งที่เวลา t ใดๆ เท่ากับ 2uz จากข้อมูลนี้นะฮะ นะจากข้อมูลนี้ อาจารย์ไม่ได้ลบนะอาจารย์จะไฮไลท์มันเฉยๆทำไม โอเค
แสดงว่าความเร็วก็ไม่เปลี่ยน
ความเร่งเฉลี่ย 2UZ ความเร่งที่เวลาทีใด 2UZ ก็คือความเร่งของวัตถุที่สมมุติขึ้นมานี้เป็นไงครับ คงที่ไม่ขึ้นกับเวลา โอเคไหมฮะ ค่าเฉลี่ยกับ ค่าที่เวลาใดๆมันเลยเท่ากันเพราะมันเป็นความเร่งคงที่ นะ สรุป ก่อนสุดสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น จากเริ่มต้นเรามีตรงนี้ position vector นะเรามี position vector ถ้า เรา เอา position vector ตัวนี้ นะครับ นะเราหาผลต่างของ position vector ที่2เวลาแล้วหารด้วย เวลานะครับหา displacement แล้วหารด้วยเวลา สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ สิ่งที่เราได้เราได้ ความเร็วเฉลี่ย ถูกไหม แต่ถ้าเราเอา position vector ตัวนี้แล้วทำการ differentiate มันเทียบกับเวลาสิ่งที่เราได้จะเป็น ความเร็ว ขนาดใดขนาดหนึ่ง นะ เช่นเดียวกันจากความเร็วขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับ นะจากความเร็วขนาดใดขนาดหนึ่งตัวนี้ ใช้สา หาตัวนี้ delta v หารด้วย delta t สิ่งที่นักศึกษาจะได้ก็คือได้เป็น ความเร่งเฉลี่ย แต่ถ้านักศึกษา ทำการ differentiate ความเร็วตัวนี้เทียบกับเวลานักศึกษาก็จะได้ความเร่ง ขนาดใดขนาดหนึ่ง โอเคไหมฮะอันนี้คือ ข้อมูล นะครับที่เรามักจะ จำเป็นต้องรู้เพื่อที่อธิบาย การย้ายตำแหน่งของวัตถุหรือการเคลื่อนที่ลืมบอกไปว่าทั้งหมดที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยวัตถุย้ายตำแหน่งแบบที่ไม่หมุนนะครับนักศึกษา ฉันลืมบอกเงื่อนไข ที่สำคัญมากตั้งแต่ต้น คือวัตถุย้ายตำแหน่งแบบไม่หมุนนะครับนักศึกษา ย้ายจาก A ไป B เนี่ยต้องไม่หมุนนะ ถ้าหมุนนี่จะ เรื่องจะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
ล่าโมเมนตัม
หลายคนงง ย้ายยังไงย้ายไม่หมุนก็อย่างเช่น สมมุติว่าวัตถุเป็นอย่างนี้ ย้ายตำแหน่งไปที่นี่นะครับนะฮะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม แต่ถ้า เริ่มต้นมันอย่างนี้ ย้ายตำแหน่งไปแล้วมันเป็นอย่างนี้ มันหมุนด้วย อย่างนี้ จะมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มนะครับ
เจอกันใหม่ครับเจอกัน
เราจะไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ
ลองดู
นะ เราจะมี rotation เข้ามาเพิ่ม
โอ้ my god
แต่ถ้านักศึกษาอยากเรียน rotation ไม่ต้องห่วงได้เรียนแน่นอนนะครับตอนท้าย วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผมครับ เจอกันวันอังคารอาทิตย์หน้านะครับ